มาต่อกันที่ข้อ 4 นะคะ นิสัยอะไรที่เราเลิกทำแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นนะคะ ข้อ 4 คือเลิกกลัวความผิดพลาดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าความผิดพลาดมันอยู่ตรงข้ามกับความสำเร็จนะคะ ให้คิดไว้เสมอว่าคนทุกคนมีโอกาสที่จะผิดพลาดนะคะ ข้อดีของการผิดพลาดคืออะไร ข้อดีของการผิดพลาดก็คือว่า เราจะมองเห็นโอกาสในการเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ ความผิดพลาดมันไม่ใช่สิ่งผิดหรอกค่ะ ให้เราคิดว่ามันเป็นบทเรียนนะคะ ไม่ว่าคนดังระดับโลกแค่ไหนก็เคยผ่านความผิดพลาดมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสตีฟ จ็อบส์ บิล เกตนะคะ สังเกตว่า product ของเขาแต่ละตัวก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะคะ ทุกตัวนะคะ ทุกตัวก็มีปัญหาและทุกตัวก็มีทั้งดังและไม่ดัง แล้วก็เป็นที่นิยมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามัวแต่กลัวความผิดพลาด สิ่งดีๆมันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ สิ่งใหม่ๆมันจะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เลิกกลัวกับความผิดพลาด นะคะ อีกข้อหนึ่งก็คือว่า ให้เรานะคะ เลิกผัดวันประกันพรุ่งนะคะ ทำไมถึงครูถึงให้เลิกทำสิ่งนั้น เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราคิดว่ายังมีพรุ่งนี้อยู่นะคะ เมื่อนั้นเราจะไม่มีการ take action ให้ถึงเป้าหมายสักทีนะคะ เพราะฉะนั้นเราคิดจะทำอะไรให้เราทำเลย อย่าคิดว่าพรุ่งนี้ค่อยทำนะคะ สุดท้ายแล้วเมื่อเราเริ่มต้นต่อให้มันเป็นก้าวเล็กๆนะคะ เมื่อมันประสบความสำเร็จเราจะภูมิใจนะคะ ให้ยินดีกับทุกก้าวที่เราสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นเลิกผัดวันประกันพรุ่งค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อ 6 นะคะ ข้อ 6 เนาะ สิ่งอะไรที่เราควรเลิก นะคะ เลิกคบหากับคนที่ทำให้พลังงานเรา ดึงพลังงานดีๆไปจากตัวเรานะคะ อย่างที่เขาบอกว่านะคะ การเลือกคบคนนะคะ ให้เลือกคบคนสัก5คนนะคะ รอบตัวเราที่ ทำให้พลังงานในชีวิตเราดีขึ้น เป็นแรงบันดาลใจให้กับเราได้นะคะ คนเหล่านี้นะคะ มีผลกับชีวิตเรานะคะ เมื่อไหร่ที่เราเลิกคบคนที่ทำให้พลังงานดีๆเราตก หรือเราปล่อยคนที่ทำให้พลังงานไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตเรา ปล่อยออกไปจากชีวิตนะคะ ชีวิตเราจะดีขึ้นนะคะ ให้เลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันมีความสุข หรือคนที่มีพลังงานบวกพลังงานดีๆนะคะ เราจะได้ซึมซับพลังงานเหล่านั้นเข้ามาสู่ตัวเรานะคะ อย่างที่ครูบอกว่าทุกเรื่องบนโลกใบนี้มันเป็นเรื่องของพลังงานนะคะ อยากมีชีวิตดี เราก็ต้องเลือกอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวนะคะ หรือความคิดของตัวเรานะคะ เราเปลี่ยนจากภายในแล้วสิ่งต่างๆของโลกภายนอกมันจะเปลี่ยนตามนะคะ เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ครูมาต่อในข้อ 7 เนาะ สวัสดีค่ะ